สวัสดีค่ะ ครูนัทเกษตรพอเพียงนะคะ สวัสดีท่านผู้ติดตาม ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ท่านผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ท่านผู้เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูนัทเกษตรพอเพียงนะคะ ได้ทำคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์นะคะ ลงให้ดู เรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้ววันนี้ครูนัทเกษตรพอเพียงน่ะก็จะพามาทำอาหาร ให้ลูกอ๊อดนะคะ อาหารฮวกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านที่จะเอาไปทำนะคะ ครูนัทจะบอกเลยว่า เขาจะโตไวมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเตรียมหัวอาหารปลาดุกนะคะหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วนำไปแช่น้ำ สักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้หัวอาหารปลาดุกเนี่ย อ่อนนะคะ อ่อนนุ่มนะคะ แล้วเราก็ นำมาบดหรือขยี้นะคะบดขยี้ ให้หัวอาหารปลาดุกเนี่ยแตกตัวนะคะ แตกตัวให้เราคงความเหนียวนุ่มนิดๆนะคะของ หัวอาหารนะคะ แล้วเราก็จะ ผสมไข่หนึ่งฟองนะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ไข่ขาวเราจะไม่เอานะคะ เราจะใช้ไข่แดงเพื่อมาผสมกับหัวอาหารปลาดุกนะคะ เดี๋ยวขอปอกก่อนแป๊บนึง ไข่นี่จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นไข่แดงนะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดง โอ้อันนี้ไข่แดง สวยมากเลยค่ะ เราก็จะ ขยี้นะคะ ขยี้ให้ไข่แดงนี่แตกนะคะ ขยี้ขยี้นะคะ ขยี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็จะคลุกนะคะคลุกเคล้า คลุกเคล้าใส่กับหัวอาหารที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้แค่หนึ่งฟองนะคะ ถ้าหัวอาหารปลาดุก เราใช้หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ไข่แดงหนึ่งหนึ่งฟองนะคะ ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ใช้ไข่เป็ดก็ได้ ใช้ไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอามาให้น้องฮวกนะคะ อาหารมาให้น้องฮวก ได้เวลาอาหารแล้ว โยนไว้เลยค่ะ ทำก้อนเล็กๆก็ได้ โยนไว้ตรงที่มีน้ำนิดนึงนะคะ ถ้าไว้บนบก ตัวที่ยังไม่เป็นขาน่ะ เขาจะขึ้นไปกินไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวพอก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เขามากินก่อน ก็จะเลี้ยงบ่อประมาณนี้นะคะ อันนี้อนุบาลไว้ก่อนนะคะ อนุบาลไว้ก่อนค่ะ หลังจากที่ให้อาหารลูกอ๊อดไว้แล้วนะคะ ลูกอ๊อดเริ่มมากินอาหาร เริ่มมาดูดกินอาหารแล้วค่ะ แข็งแรงทุกตัวเลยสำหรับท่านใดที่กำลังเลี้ยงลูกอ๊อดอยู่นะคะ หรือว่าสนใจอยากจะเลี้ยงลองดู ก็ลองเอาสูตรอาหารของลูกอ๊อดของครูนัทเกษตรพอเพียงไปใช้ลองดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูนัทเกษตรพอเพียงก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ